คนไทยสามารถไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ได้แบบถูกกฎหมาย โครงการ EPS เป็นโครงการที่ร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลเกาหลีใต้ โครงการนี้ถูกต้องตามกฎหมายมีหน่วยงานรัฐดูแลทั้งไทยและเกาหลีใต้ คุณสมบัติของผู้ที่ต้องการสมัคร สัญชาติไทย อายุ 18 ถึง 39 ปี เพศชายหรือหญิง ได้ทั้งหมด วุฒิการศึกษาไม่กำหนดแต่ต้องอ่านออกและเขียนได้ สุขภาพดีไม่มีโรคร้ายแรง ไม่มีประวัติอาชญากรรม ไม่เคยถูกห้ามเข้าประเทศเกาหลีใต้ และที่สำคัญไม่เคยอยู่เกาหลีใต้แบบผิดกฎหมาย ขั้นตอนการสมัครโครงการ EPS สมัครสอบภาษาเกาหลีต้องสอบและผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ขึ้นทะเบียนและสมัครงานกับกรมการจัดหางานแห่งประเทศไทย รอคัดเลือกจากนายจ้างเกาหลี ตรวจร่างกาย เซ็นสัญญาจ้างงาน และเดินทาง ประเภทอาชีพที่รับ อุตสาหกรรมการผลิต อุตสาหกรรมการเกษตร อุตสาหกรรมก่อสร้าง และการประมง รายได้ รายได้ขั้นต่ำประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาท ต่อเดือน แล้วแต่ตำแหน่งและชั่วโมงทำงาน ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน ที่สำคัญไม่ควรติดต่อผ่านนายหน้าเถื่อน หรือบริษัทที่ไม่มีใบอนุญาต วันนี้สุดาเล่าเรื่องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ